เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดโครงการฝึกอบรมอาชีพการผลิตสบู่สมุนไพรค่ะ วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์ยุทธพล อังกีนันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม และพัฒนาทักษะอาชีพการผลิตสบู่สมุนไพร เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจในการผลิตสบู่สมุนไพร อันเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว และสามารถสร้างสรรค์สบู่สมุนไพรให้เป็นผลิตภัณฑ์ประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกันระหว่างครู นักเรียนและผู้ปกครองราว สองร้อย คน ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี พร้อมส่งมอบงบประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อดำเนินโครงการผ่านการดำเนินการของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี ดอกเตอร์ยุทธพลกล่าวว่า พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี ให้การสนับสนุนการดูแลเด็กพิเศษในจังหวัดมาโดยตลอด ศูนย์การศึกษาพิเศษเพชรบุรีเป็นเครือข่ายการทำงาน ในการดูแลเด็กพิการและได้เน้นย้ำให้สนับสนุนการดูแลเด็กพิเศษในจังหวัดเพชรบุรี ให้มีความต่อเนื่องและคุ้มค่าที่สุด เพื่อคุณภาพชีวิตของเด็กพิเศษและครอบครัวในจังหวัดเพชรบุรี